ถ้าให้พูดถึงเรื่องฟาร์มก็หนีไม่พ้นนะครับ อาชีพสไนนะครับ เป็นอาชีพที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ ใครที่สนใจตัวนี้ไปดูในเพจได้นะครับ สองพัน กว่าบาทนะ หรือใครมี ไอ ดี ไม่ได้เล่นนะครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับนำมาขายในเพจให้เราได้นะครับ ลิงก์ผมเอาแปะไว้ใต้คลิปครับ นะ ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปดูได้นะครับ ทักไปในเพจได้เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาไปฟาร์มนะครับ จุดฟาร์มที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ ที่รวยสุดนะ คิดถึง ผมมาจับ ผมมาจับอาชีพนี้แล้วคิดถึงตอนสมัยผมเล่นแรกๆเลยนะครับ ตอนผมเล่นแรกๆเลยอ่ะ ผมเล่นสไนนะครับ นะ เอาไว้ฟาร์มไว้อะไรนะ สุดจัดนะครับ นะ ปัจจุบันนี้ผมก็ยังเอาอาชีพนี้ฟาร์มนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ <coughs> ก็ฟาร์มจนจน เอ็ม เยอะนะครับ จนซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ สองพันแปดร้อย เอ็ม นะครับ โคตรโหด คนแย่งดึงเลยนะครับตัวเนี้ย สัตว์วิ่ง ห้าสิบ นะ ปกติสไนเราฟาร์มเราขี่หมาฟาร์มอยู่แล้วนะครับ นะ แต่ผมอันนี้เอาไว้ไว้ขี่ไปละไปล่ามินิล่าอะไรมันๆนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาลุยกันเลยนะครับ การ์ดที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ใบนี้นะครับ เป็นการ์ดบอสดูดเลือดนะครับสำหรับสายตีไกลนะสำหรับสาย เอ เอ ตีไกลนะครับ จัดไปหนึ่งใบ ผมจะใส่ไปล่ามินิให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ จะได้แบบ เฮ้ย มันเท่นะสไนอ่ะ เมนสไนเมนสไนของก็ใส่ตามผมเลยนะครับ นะ ถ้าใครอยากเล่นนะ ใส่ตามผมได้นะครับ อันนี้คือ เบสิกเลยนะครับ ของสไนนะครับ ใส่ตามนี้นะ เดี๋ยวผมไปเอาไอ้การ์ดมินิออกมาก่อน ก็กับซื้อเอาออกมาหมดเลยแล้วกัน โอเค มันจะตีพวกมินินะครับ โอเค อันนี้เป็นสายไอ้ธนูปูนะครับ เป็นสายที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ถ้ารองลงมาก็จะเป็นออกนะครับ นะทำไมปูถึงดีกว่านะครับ มันมี เห็นไหมครับ ทุกบวกหนึ่ง การโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่ม ยี่สิบ นะครับ เมื่อบวก สิบห้า เพื่อนๆลองคูณไป ยี่สิบ นะครับ นั่นแหละครับ มันจะแรงกว่า อันนี้ออฟสวยมากนะครับ ไกลสิบเลยนะครับ ออฟตันเลยนะ สุดจัด อาหารที่ผมกินก็เป็นเพนหกจาน แค่นั้น แล้วก็ ยานี้ก็ไม่ได้กดนะครับ เพราะว่า A เอ เอส พี ดี ผมมันตันอยู่แล้วนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ ก็ไม่ต้องกิน ผมก็จะกินเป็นแค่เด็ก เด็ก แล้วก็ อันเดียว <laughs> กินเด็กอันเดียวจบเลยนะครับ ไม่ได้กินอะไรอีกนะ หินขนาดนะ อ่า กินไป ประมาณนี้นะครับ จุดแรกที่เราจะฟาจะไปฟาร์มนะครับ มันมีสองจุดนะ ไปจุดนี้นะครับ อ่า แล้วมาตรงแถวที่ห้านะครับ นับลงมาฝั่งขวาเราแถวที่ห้านะครับ ไป อย่าไปกด เพื่อนๆจะกดสีไหนก็ได้นะครับ ถ้ากดสีน้ำเงินเราก็จะไปแบบ map ปกติ ถ้ากดสีเขียวเราก็จะไป map map จำลองขึ้นมานะครับ เพื่อจะให้คนน้อยนะครับ เอาง่ายๆเลย map สีเขียวคนน้อย map สีน้ำเงินคนเยอะ อ่า ง่ายๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจกัน ผมจะมาฟาร์มตรงนี้นะครับ โอ้โห คนฟาร์มนะ อันนี้คือยิงไม่ one hit นะครับ ถ้ายิง one hit มันต้อง หนึ่ง เอ็ม นะ อันนี้คือเขายิงไม่ one hit มันก็จะเสีย stamina ไปนะครับ มันต้องยิง หนึ่ง เอ็ม มันถึงจะ one hit เพราะว่าเลือดพวกนี้มัน หนึ่ง เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายแนวก่อน คน คนมันฟาร์มนะครับ เราต้องย้ายแนวไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะไม่มีคนนะครับ ปึ๊บ แนวนี้มีไหม มาแนวนี้ไม่มีคน โอเค ตัวนี้ให้กดธาตุน้ำตีนะครับ เอ้ย กดธาตุลมตี เพราะว่า monster เป็นธาตุน้ำนะครับ อ่า ลุย ติ๊กสองอันนะครับ ผมยิงเท่าไหร่เนี่ย ยิง สาม เอ็ม เย็ดเค ยิง สี่ เอ็ม โอ้โห ยิงแรงจัดเลยครับ ยิงแรงเหี้ยๆโคตรแรงเลยนะครับ ปกติมันต้องยิงแค่ หนึ่ง เอ็ม นะ มันก็ one hit และอันนี้ยิง สาม เอ็ม เลยนะครับ เอาง่ายเลย ถึงผมจะยิงไกลหรือ โอ้โห ยิงไกลอ่ะ เจ็ด เอ็ม ยิงติดตัว สาม เอ็ม ห้า นะครับ ยิงไกลอ่ะ เจ็ด เอ็ม อ่ะ ผมบอกเลย <laughs> เอาเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาขนาดผมย้ายแนวหนีแล้วนะครับ คนฟาร์มเยอะนะครับแมตช์นี้ เพราะว่ามัน มัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้โหดอะไรมากแมตช์นี้ ไปดูแมตช์ต่อไปนะครับ แมตช์ต่อไปนี้ต้องมีของมากถึงจะ one hit ได้นะครับ เป็นแมตช์ที่คนฟาร์มเยอะสุดในตอนนี้นะครับ อ่า มันเป็นแมตช์นี้นะครับ นี่นะครับ เป็นแมตช์แรกนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไปนะครับ แมตช์นี้ทำไมคนถึงฟาร์มกันนะครับ เพราะว่าจะเอาของไปทำเป็นใน จะเอาไปนี่มันจะ drop พวกของพวกนี้นะครับ ไหนอ่ะ ผมมีไหมเนี่ย มันจะ drop ของพวกเนี้ย ของพวกนี้คือ เพื่อนๆ เอาไปย่อยเป็นในผงตัวนี้ได้นะครับ ผงบวกอาวุธได้นะครับ นี่แหละครับ เหตุผลทำไมคนถึงมาฟาร์มตรงนี้ เนี่ย เอาไปย่อยเป็นผงตัวนี้ได้นะครับ คนก็เลยมาฟาร์มตรงนี้เยอะนะครับ ดูโอ้โห เป็นร้อยนะครับ ดู มีแต่สไนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับ เย็ดเค แมตช์เนี้ยหายากคนน้อยอะครับ เพื่อนๆต้องต้องหาแบบแนวที่มันแบบ ผมว่ายาก หาไม่ได้หรอกโล่งๆอะ <laughs> เต็มทุกแนวผมบอกเลย เราต้องไปหาจุด จุดที่ผมจะไปฟาร์มนะครับ มันมีจุด มันเป็นจุดนี้นะครับ แต่อาจจะได้น้อยกว่าพวกนี้นะ อยู่ตรงนี้ วิ่งไปดิเพื่อน เอ้า ผมกดวิ่งไปไม่ได้เหรอเนี่ย ผมทำไมผมกดวิ่งไปไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เดินไปก็ได้ อ่ะ เป็นตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้เราจะฟาร์มได้ไวอยู่นะครับ อ่ะ ฟาร์มกัน โอ้โห สี่ เอ็ม เลยนะครับเนี่ย ยังแรงนะครับ แรงมาก เห็นไหม เนี่ย เราจะได้ของเยอะมาก ผมยิงประมาณ บางตัวนะ บางตัวก็ประมาณ เอาง่ายๆเลย วันฮิตทุกตัวนะครับ ปราบเซียนเลยนะครับ แมตช์เนี้ย บางคนยิงไม่ถึงนะ เพราะว่ามันเป็นธาตุ เพราะว่ามันกดธาตุไม่ได้ บางตัวนะกดธาตุไม่ได้ แต่ให้ให้เพื่อนๆกดธาตุไฟนะครับ ถ้าจะมาฟาร์มตรงนี้ แต่บางตัวมันจะกดธาตุไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ยิงทีละสามนัดนะ โอเค พอละฟาร์มนะครับ ผมจะลงจากสัตว์ขี่ ถ้าใครฟาร์มก็เอาสัตว์ขี่มาไว้ตรง auto เลยนะครับ นะ ก่อนจะฟาร์มนะ แต่ผมขอตัวไปล่ามินิก่อน ล่าให้เพื่อนๆดูสักสองตัวแล้วกัน เพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลา อันนี้ก็พาไปเก้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิด rune เปิดอะไรให้ดูแล้วกันนะครับ snipe ไม่ต้องมี rune ก็ได้นะครับ มันไม่มี rune ไหนที่มันเพิ่ม damage แบบเยอะเวอร์อะ แบบเหมือนซุปโนอย่างเงี้ย ไม่ไม่เพิ่มอย่างนั้นนะครับ มันเลยไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ rune นะ โอเค ผมจะไปนกแล้วกัน ตัวนี้มี rune ซุปโนนะครับ สวยมากนะครับ ผมบอกเลย rune ซุปโนสวยมากนะครับ ดูครับ โอ้โห สวยจัดจัดสวิปอาชีพมีเจนอสกับไซตามะด้วยนะครับนะผมบอกแล้ว คุ้มนะครับ สองพัน กว่าบาทตัวนี้ผมบอกเลย ตัวนี้ให้กดธาตุดินตีนะครับ อ่า เพราะว่ามันจะเหลือไหมอ่ะมินิผมว่าน่าจะไปแล้วแหละ นี่มันมันจะเหลือให้ผมไหมอ่ะ สักตัวก็ยังดีนะแมตช์นี้คนก็ฟาร์มนะครับ คนเพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าคนยังเล่นน้อย ไม่ใช่นะครับ คนเล่นเยอะมากนะครับ แย่งที่ฟาร์มกันยังเหมือนเดิมนะครับ เหมือนวันแรกที่เล่นนะครับ แต่มันอาจจะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าคนน้อยน้อยลงมาระระดับหนึ่ง ผมจะไปตัวปราบเซียนแล้วกัน โอเค ตัวตัวสะท้อนนะ ตัวนี้ต้องกดธาตุไฟยิงนะครับ ไข่มาล่ามินอ๋อ โทษทีนะครับ โอ้โห ล่ามินิไม่ได้แล้ว ผมเปลี่ยนแนว จบแล้ว ยิงไม่ได้นะครับ มันจะมิด ต้องรอ สามสิบ นาทีนะ ถึงจะยิงได้ โอ้โห ซิงเลยนะครับ ว่าจะ ว่าจะมาล่ามินิให้เพื่อนได้ดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า ไอ ดี นี้ยังอยู่คลิปหน้า เดี๋ยวผมทำล่ามินิให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ status ที่ผมอัพก็ สาย เอ เอ ทั่วไปนะครับ นะ เมื่อเรากดปั๊บรวมปุ๊บ เอ เอส พี ดี ต้องให้มันได้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ คีของผม สองร้อยสามสิบห้า นะครับ คี damage สามร้อยแปดสิบแปด นะครับ โอ้โห คี damage โหดมาก คีผมนี่ทะลุเลยนะครับ ทะลุโลกเลยนะครับ สองร้อยสามสิบห้า นะครับ คี ติดคีทุกดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ rune rune ก็ทั่วไปนะครับ อ่า เป็น rune ทั่วไปเลยนะครับ มันไม่จำเป็นนะ สไน rune อ่ะ อ่า อันนี้คือ อัพ skill นะครับ อันนี้คือสายล่าบอสเลยนะครับ จ๋าๆเลยนะ โอเค buff รวม มีห้า skill นะ buff รวม ประมาณนั้น โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ